โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยทุกคน คือเราจะได้เห็นน้องในบทบาทใหม่อีกแล้วใช่ไหม โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นขนลุกขนลุก
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ ทุกคนก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะฮะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นข่าวนี้กันหรือยังนะฮะ แอดเข้ามาเห็นยังตกกระจายเลยนะฮะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเรียบเรียงก่อน เขาบอกว่าน้องเนี่ยจะไปเล่นนะฮะ ไปแสดงโชว์นะฮะ เท่าที่อ่านดูเนี่ยเขาลงไว้ว่า 5 Exclusive Show เลยทีเดียวนะฮะ คือจะมี 5 โชว์เลยเหรอ เขาบอกว่าวันที่ 28 29 30 กันยายนนะฮะ ที่ Crazy House Paris นะฮะ ทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นมาก คือตอนแรกแอดก็ไม่รู้ว่า Crazy House Paris เนี่ยคืออะไรนะครับ ถึงกับต้องเข้าไปนั่งหาเลยนะ เพราะว่าอยู่ๆก็มีข่าวนี้ออกมาแอดก็เลยงงนะฮะ เขาบอกว่า Crazy House Paris เนี่ยเป็นคาบาเล่ในปารีสนะฮะ ซึ่งขึ้นชื่อมากๆในเรื่องการแสดงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมายากลหรือว่าจะเป็นการเต้นคาบาเล่อะไรแบบนี้เนี่ย เขาบอกว่าที่นี่คือตำนานฮะ แล้วก็ขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับ คือจะพูดว่าไงดีอะคือเป็นอะไรที่เก่าแก่แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆอะไรประมาณนี้ละกันเนาะ ซึ่งแอดก็ตกใจนะฮะ ซึ่งเข้าไปอ่านข่าวว่าน้องจะไป perform ที่นั่นนะฮะ โหนี่ข่าวใหญ่เลยนะเนี่ย ก็เลื่อนๆหาข้อมูลดูนะฮะ เขาบอกว่าน้องจะไป perform หนึ่งเพลงที่เป็นตำนานก็คือ But I Am a Good Girl ด้วยนะฮะ ซึ่ง But I Am a Good Girl เนี่ยก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะฮะ แล้วก็ผู้ที่ขับร้องเอาไว้เนี่ยคือคริสติน่า อากิเลล่านั่นเองนะฮะ โอ้โห เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากมายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าน้องจะมีโชว์ถึง 5 โชว์นะ เขาเขียนไว้ว่า เดี๋ยวแอดอ่านให้ฟังนะครับ บอกว่า Lalisa International K-pop star and member of Blackpink is set to electrify the stage at Crazy House Paris นะฮะ เขาบอกว่า don't miss her captivating performance in 5 exclusive show on September 28 29 30 นะฮะ โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยทุกคน คือเราจะได้เห็นน้องในบทบาทใหม่อีกแล้วใช่ไหม โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นขนลุกขนลุก ไม่รู้ว่างานนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเยอะมากเลยในแต่ละโพสต์นะฮะ ซึ่งเท่าที่แอดดูเนี่ยข่าวจริงแน่ๆ เพราะว่าแต่ละแอคที่เอาข่าวนี้มาลงเนี่ยมีเครื่องหมายติ๊กถูกกันหมดเลยนะฮะ ไม่น่าใช่ข่าวปลอมนะทุกคนข่าวจริง ซึ่งก็ต้องบอกว่า โอ้โห ตื่นเต้นเลยนะ บางคนก็บอกว่าเนี่ยจะเตรียมตัวให้พร้อมเลยแบบโอ้ my god โอ้ตัวแม่อะไรแบบนั้นเลยนะฮะ โอ้ยตื่นเต้นนะทุกคนมันเป็นเรื่องที่แบบว่า โอ้ยยิ่งใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะมีข่าวอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ตอนนี้เนี่ยตื่นเต้นกับข่าวนี้มาก ไม่รู้ว่าหลายๆคนเห็นกันไปหรือยังนะฮะพอดีแอดเห็นข่าวแล้วตื่นเต้นเลยคือแบบโอ้โหคือ Crazy House Paris เนอะซึ่งเข้าไปดูมาเนี่ยคือแบบมันเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากมายทุกคนมันเป็นการโชว์แบบว่าแสงสีเสียงแบบว่าจัดหนักจัดเต็มอะไรแบบนั้นเนาะเป็นสไตล์คาบาเร่อะไรแบบนั้นนะฮะ ซึ่งก็แอดไปกดดูรูปดูอะไรด้วยแหละ ก็ดูแล้วแบบบรรยากาศคิดว่าน้องน่าจะโชว์ออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าคือ โอ้ยตื่นเต้นไปหมดเล่าไม่ถูกเลยอะสไตล์ของน้องนะนึกถึงการ pole dance ของน้องนะงานนี้สบายมากในการไปลุยที่นี่นะฮะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมแอดจะมาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งทีนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้หาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนมาเล่าให้ฟังก่อนนะเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนตื่นเต้นไม่ไหว สวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.